สวัสดีชาว xshot ทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมมาพร้อมกับปืนบอม auto นะครับ เป็นปืนบอมที่แบบว่าน่ารำคาญที่สุดแล้วนะครับในโหมดมัมมี่นะครับ ถ้าเกิดมัมมี่โดนทีนี้คือแบบมีหัวร้อนได้เลยนะครับสำหรับปืนบอม auto นะครับ แต่ว่า ปืนบอม auto ตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ปืนบอมที่กากนะครับ มันเป็นปืนบอมที่แบบว่ามันแรงนะครับ มันไม่ได้ยิงเบานะครับ ก็คือถ้าเกิดมัมมี่โดนยิงเข้าเยอะๆนี้คือมีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะ ยิงไปอัดไปนะครับ ยิงไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ตายนะ หมดแม็กนะครับ ต้องหมดแม็กเท่านั้นนะ มันถึงจะตาย <laughs> สรุปมันแรงหรือไม่แรงวะเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิด เอาไปเล่นด่านพวกวิหารฟาโรห์เงี้ย มัมมี่โดนทีนี้ถึงกับร้องนะครับ มันเป็นปืนบอมที่แบบว่ามันไม่ธรรมดานะครับผม โอเค ตอนนี้ผมขอวิ่งหนีมัมมี่ก่อนอุ้ยโอ้โห มึง เลี้ยวมาตบกูง่ายจังวะ ลุงนี้ <laughs> ลุงนี้ถือปืนดีกว่า เอ้ยตบไม่โดน เอ้ยตบไม่โดน ตบไม่โดน ทำไมตบไม่โดน เฮ้ยตบไม่โดนจริง เฮียเพื่อนได้ไปซะงั้น เฮ้ยใครวะ ตามครับตาม อย่างเดียวครับตอนนี้ เอ้ยไปไหนแล้ว โห ตบมัน ทำอะไรไม่ได้หรอก เรียบร้อยครับ ยังไงก็โดนกรงเล็บพิฆาตผมอยู่ดี โอ้โหยังใช้ปืนไม่คุ้มเลย นึกแล้วก็เสียดายจัด โอ้โหรอบนี้ ชิบหายแล้ว แล้วคือถือแล้ววิ่งเร็วมากนะไอเซตอเล็กซานเดอร์เนี่ย เมื่อไหร่ที่ถือโล่นะ โอ้โห แม่งสุดยอดอะ รู้สึกว่าในท่อตอนนี้ก็แตกกันหมดแล้วนะครับ น่าจะ2คนในท่อมั้ง เดี๋ยวดักเลย ยังเหลือไว้ยังเหลือไว้ ลงมาก็ตายอะแค่นั้นแหละ ตบรอเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับมันมีแตกหนึ่งครับ มันเป็นปืนพกระเบิดใช่ปะไอปืนพกตัวเนี้ย คิดว่าน่าจะใช่นะ โอเค เอาใหม่เอาใหม่รอบที่แล้วพลาดนะครับโอเค หวังว่ารอบนี้จะได้ยิง ว่าแต่จะไปอยู่ไหน แล้วห้องแม่งก็โนปืนบอมจีจีตัวดูด มีดวิ่งเร็วแล้วก็ธนูอะนะครับผมแต่ธนูตัวนี้ไม่น่าจะโน 8.5 ดาวนะ เดี๋ยวรออัดเลยแล้วกันใครเป็นนี่คือกู ใส่ไม่ยั้งอ่ะนี่ ด้านหลังแม่งเป็น หายแล้ว หนีก่อนหนีก่อน ตามมาปะวะแน่ตามมาปะ ตรงตึกตอนนี้คือเยอะอ่ะ บอกเลย ป่ะยิงช่วยเพื่อนหน่อย โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยโดนอยู่เฮ้ยด้านหลังมา ด้านหลังมา เพื่อน ด้านหลังมา ช่วยก่อนช่วยกูก่อน ด้านหลังมา ยิงแม่งก่อนโอเคแตก โอเคตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการก็คือกล่องกระสุนเพิ่มครับ อุ้ยขอละกันอุ้ยแม่งตามว่ะ ยิงแม่งกันเลย ไปแล้วเฮ้ยเฮียมีอีกว่ะ โอ้ยตามมาเยอะเยอะเกินน้องเยอะเกินเยอะเกิน ชิบหายละ โอ้มันจะเป็นอะไรเยอะขนาดนั้นเรียบร้อยครับแตกครับผม อุ้ยข้างบนก็มีชิบหายแล้วกระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย ตัวดูดห้ามดูดนะเว้ยมันดูดไม่ได้น้อง เห็นแวบๆว่ามีกล่องกระสุนไม่มีว่ะ หายแล้ว ตามมาแน่วะ ยิงแม่งเลยผมมีเล่นแค่นี้แหละ คือต้องการกล่องกระสุนไว้ตอนเนี้ยเพียแต่ว่ามันไม่มีให้เล่นไงเฮ้ย แตกไปแล้วหนึ่ง มาครับกูขอยิงอุ้ยเฮียมาแล้วเอ้าเฮียด้านหลังก็มาสัตว์เอ้ยลืมดูหลัง กำลังมันเลยว่ะแต่แม่งเกมแม่งเร็วจริง โอเคเร็วไม่เป็นไรครับ <laughs> เฮ้ยทำไมแตกกันง่ายจังวะ มา ไปอยู่ไหนดี ตึกคนแม่งเยอะว่ะ ตึกน่าสนุก นี่เลยครับผม วางเลยครับผมกับดักวางระเบิด กระโดดฉีกตัวก่อนโอเค ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนนะแม่งกด spacebar กระโดดออกจากบันไดไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไม แม่งเพราะอะไรโอเค รอบนี้แหละน่าจะ อยู่รอดนานสุด มั้งนะ ระวังมัมมี่มาก็พอแล้วด้านหลังเนี่ย แม่งชอบหลอย ไม่น่ามีหรอกมั้งน่าจะมาแค่ข้างหน้า มาดูไว้อะ ยิงแป๊บเอ้าลืมเปลี่ยนลูกดอก มา โอ้โหคราวนี้จะไปมองเห็นอะไรครับพี่ เฮ้ยมาแล้ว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 ขึ้นมาแล้วแตก นี่ไง ปาสโมกแล้วมองไม่เห็นกัน ยิงแม่งกันเลยครับ ปืนบอมโคตรเกรียนไปแล้วขึ้นบนก่อนหนีก่อนหนีก่อน มาได้กระสุนมาเพิ่มเว้ย ยิงไปแล้วเราก็ต้องเก็บเพิ่มนะครับเพราะว่ามันให้มาน้อย ยิงได้แค่3แม็กเอง อะไรวะ ให้มาน้อยมาก ก็คือมัมมี่จะอยู่แต่ข้างบนไม่ใช่สิคน เฮ้ยมาแล้ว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  ตายยังตายแล้ว ตะกี้แม่งเนียนขึ้นมาแวบๆยิงแม่งเลยครับโอ้โห เอาแล้วแม่งเล่นบอมจีจีกัน แล้วไหนพวกบอกว่าห้องมันโนไง สรุป พี่จะโนหรือไม่โน ยิงไม่นะครับ ไปแล้ว ก็ต้องเก็บกล่องกระสุนมานะครับ มีใครเล่นปืนบอมแบบผมไหมเนี่ย คงไม่มีใครเขาสนใจปืนบอมผมหรอกบอมมันแบบมันธรรมดาเกินไปอะ ตอนนี้ประชากรก็อยู่ข้างบนนี้กันหมดอะ โอ้โหโดนยิงหายไปเลยขอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียมตัวแตกครับนั่นไงกูว่าแล้ว ข้างล่างมาไหมข้างล่างมาข้างล่างมายิงแม่งก่อนเลยครับโอ้ชิบหายแล้วไปไหนละไปไหนละ เอ้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ ชิบหายเฮ้ยโอ้โหแม่งกระสุนหมดว่ะ เว้ย ผมไม่มีเล่นแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังพอมีอยู่ ยังพอมีอยู่ครับอุ้ยเย้ยมาละมาละมันมาแล้วว่ะเชี่ยมากันเต็มเลยอุ้ย เกือบตาย เชี่ยเชี่ยเชี่ย กระสุนผมจะหมดแล้วครับพี่ไม่มีเล่นและเด้อ ไอ้เหี้ย มาชาร์จอุ้ย เชี่ยมากันเต็มเลยวะ สโมกปิด นี่กู <laughs> เอากูโดน กูก็โดนอยู่ดี โอ้โหแต่เซ็งว่ะรอบนี้แม่ง รอบนี้ดูเหมือนจะ ไม่ได้เล่นปืนบอมออโต้แล้วว่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะผมว่ารอบนี้ผมเป็นมัมมี่เว้ย เพราะว่าผมเป็นคนมาสานตาติดแล้วรอบนี้ก็ไม่น่าจะได้ละ โอเคงั้นผมก็ ต้องดักตบอะเอาง่ายๆอะงั้นก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจัดระเบิดสโมกไปเลยกัน <laughs> มันต้องมีคนเป็นนะเชื่อกู อ้าวแล้วเป็นกัน3คนพร้อมกันด้วยนะไอ้เหี้ย โอ้โหมันตึก3คนพร้อมกันนะ เฮ้ยตบไม่โดนเหี้ยตบไม่โดนกูตาย เจอคุณอมรเข้าไปครับ ไม่เป็นไรมัมมี่ต้องสามัคคีกันครับถ้าไม่สามัคคีแล้ว เราจะอยู่รอดอย่างไร เข้าไปเลยครับแตกไปแล้วหนึ่งครับ จัดระเบิดไปได้จัดระเบิดไปไหลหน่อย ไม่ไหลว่ะ เออโอ้โหบอม GG เน้นๆครับทุกคน มา บนสะพานมีปะผมว่านะ ในท่ออ่ะมันจะ จัดการง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปท่อกัน ไปครับท่อแตกหมดหรือยังก็ไม่รู้นะ ปึ๊บแตกนี่มึงเล่นบอม GG ใช่ไหม แต่รู้สึกว่าห้องมันจะแตกเพราะน่าจะมีใครบางคนเนี่ยแม่งเริ่มก่อนแล้วก็ห้องก็เละ ตามที่ทุกคนเห็นนะ ไม่เป็นไรครับ ไปครับขึ้นบนครับ โอ้โหแม่ง เจอบอม GG สวนทีนัดเดียวเน้นๆอ่ะกูตาย ดีที่จำรหัสเมื่อ10 ปีก่อนได้เดี๋ยวดูที่ชาวแชทเขาพูดแล้ววะเนี่ยเกมนี้พังนานละหาความสมดุลได้หรอถ้ากูสมัครใหม่บอกเลยตายไม่ได้เล่นเอ้าก็รู้นี่ แตก สำหรับใครที่จะกลับมาเล่น xshot นะครับผมแนะนำนะแนะนำให้หาซื้อ ID ดีกว่า สมัครใหม่ปั้นเองไม่คุ้มหรอกเจ็บหนักเลยซื้อ ID ก็พอแล้วนะครับ ซื้อดีได้ของเยอะด้วย ไปขึ้นบนไว้ นะครับไปครับไปครับไปครับแตกไปแล้ว1ครับแตกไปแล้ว2อุ้ยไม่โดนโอ้โหเหลือ4คน ตอนนี้คือบนตึกวุ่นวายแล้วครับตอนนี้4คนจบง่ายๆเหลือ3ละ แต่ผมนี่เกิดอย่างนาน เกิดนานจ้า มา เหมือนเดิมสเต็ปเดิมเข้าท่อเช็คไม่มีใครโอเคตะกี้เห็นแวบๆเหมือนในโกดัง ไม่ใช่เหรอมันมีด้วยกันเองเหรอ โอเคไม่น่ามีแล้วมั้งปะ อยู่ไหนเนี่ยเหลือคนเดียวโอเคจบเกมก็ผม ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ